ครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิต nlp ค่ะ ถ้าตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ย ถ้าคุณท้อหรือว่าหมดพลังที่จะไปต่อ ครูป้อมมี 5 คำแนะนำที่ยอดเยี่ยมจากแจ็คหม่า เจ้าของอาลีบาบา อาลีเพย์ที่เขาให้กับ นักเรียนแล้วก็ คนที่ต้องการที่จะเริ่มทำธุรกิจ ข้อแรกเขาพูดว่าให้ calm down หรือให้สงบมีความสงบในใจ มี อย่าตื่นตระหนก ลองเปรียบเทียบนะคะว่าน้ำ ที่มันนิ่งใส กับน้ำที่ขุ่น วนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อันไหนเนี่ย เราที่จะมองเห็นภาพชัดเจนกว่ากัน แล้วก็ให้คิดว่า โลก ยังไงเนี่ยก็มีทางออกเสมอในทุกวิกฤต ลองคิดดูนะคะว่าโลกเราเนี่ยผ่านวิกฤตมามากมาย สงครามโลกครั้งที่1ที่2มากมายกว่านี้เยอะ บ้านเมืองพังคนต้องอพยพ แล้วเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองมาได้ ข้อ 2 ให้ ลงมือทำต่อไป ถ้ามีข้อขัดข้องยังไงก็ให้แก้ไข โดยวิธีการ เปลี่ยน ตัวเองมาเช็คตัวเองว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขเช็คสิ่งรอบข้าง ว่าจะต้องแก้ไขยังไง แล้วก็ไปต่อ สิ่งนี้จะทำให้เกิดความหวัง ข้อ 3 เขาบอกว่า complain not cannot solve the problem ก็คือการบ่นกลดา วิกฤตหรือว่าสิ่งรอบตัวที่เราเผชิญอยู่เนี่ย มันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น เอาเวลานั้นน่ะ ไปแก้ปัญหา ไอน์สไตน์บอกว่า 80% ของเวลาน่ะให้ไปคิดเรื่องการแก้ปัญหา ให้คิดถึงปัญหาแค่ 20% ข้อ 4 respect yourself your idea อันนี้หมายความว่าให้เราเนี่ยมีความศรัทธาในตัวเราเอง รัก ในความคิดสร้างสรรค์ของเรา อย่าไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความชอบ ความถนัด สิ่งแวดล้อม ทรัพยากร ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน มีตัวอย่างนะคะ เคยได้ยินมังกรหยกคุณชายผักสลัด ไหมคะ เป็นเด็กหนุ่มอายุประมาณ 21 ปี เขาเล่าให้ฟังว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง ไปสอบที่ไหนก็ไม่ได้ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าที่บ้านเขาเนี่ย ปลูกผักเขาจะเอาดีทางนี้ เขาเริ่มการปลูกผักสลัดเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนนี้รายได้ต่อเดือนเขาเป็นแสนค่ะ ข้อ 5 เป็นเรื่องที่แจ็คหม่าเล่าให้ฟังเรื่องการก่อตั้งอาลีเพย์หรืออาลีบาบาของเขา เขาบอกว่าตัวเขาเองกับ ผู้ร่วมอุดมการณ์ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนของเขาเนี่ย 17 คน ก่อตั้ง องค์กรเนี้ยมา 19 ปีที่แล้ว และวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง คนก็จะบอกว่าโอ้ยอยู่โชคดีจังเลย ที่ทำได้ขนาดนี้ เขาบอกว่า เวลา 19 ปีที่ผ่านมาน่ะ พวกเขาเจอสภาวะ สถานการณ์ที่ยากลำบาก แล้วก็ทำผิดมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกินกว่าคนจะนึกถึงด้วยซ้ำไป เขาเลยให้ หลักในการคิดในการทำงานนะคะว่าการทำงานจะต้องมี ความเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันหรือ Unity ข้อ 2 คือให้เชื่อ ในอนาคต ข้อ 3 ให้เป็นคนคิดบวก ข้อ 4 ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือความล้มเหลวทั้งหมด และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดค่ะ ห้ามล้มเลิก จงลงมือทำต่อไปจนกว่าจะถึงเส้นชัย ด้วยรักค่ะ ครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิต NLP ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ